คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน สู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 26 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึง 2 ซามูเอล บทที่ 12 แล้วนะครับ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้ ดาวิดทำบาปด้วยการล่วงประเวณีกับนางบับเชบา ซึ่งเป็นเมียของลูกน้องที่ชื่ออุลีอา นี่คือบาปครั้งแรกสุดของดาวิดนะครับ จากนั้นดาวิดก็พยายามวางแผนหลอกล่อให้อูลีอาไปนอนกับเมียของเขา เพื่อจะได้อ้างว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของดาวิด นี่ก็คือบาปของการโกหกล่อลวง เป็นบาปครั้งที่สองของดาวิดนะครับ แต่ว่าอุลีอาไม่กลับบ้านไปนอนกับเมีย วันต่อมาดาวิดจึงวางแผนมอมเหล้าอูลีอาอีก เพื่อให้กลับบ้านไปนอนกับเมียเขาให้ได้ แต่อูลีอาก็ไม่กลับบ้านอีกนะครับ นี่ก็เป็นบาปของการออกอุบายล่อลวงอีกครั้งของดาวิด เป็นบาปครั้งที่3นะครับ เมื่อล่อลวงไม่สำเร็จ ดาวิดทำยังไงครับ เขาก็ไม่หยุดแค่นี้นะครับ เขาก็วางแผนฆาตกรรมอูลีอา โดยยืมมือข้าศึกศัตรู จนในที่สุดอูลีอาก็ตายในสนามรบ นี่ก็เป็นบาปการบงการฆ่าคนของดาวิด เป็นบาปครั้งที่4นะครับ จากนั้นดาวิดก็พยายามป้ายความผิดในการตายของอูลีอา โดยมุสาโกหกทุกคนว่า การที่อูลีอาตาย ก็เพราะในสงครามดาบฆ่าคนไม่เลือกหน้า ซึ่งอันที่จริงแล้ว ดาวิดนั่นแหละที่ตั้งใจส่งอูลีอาเข้าไปสู้รบในพิกัดตำแหน่งที่ข้าศึกเข้มแข็งที่สุดนะครับ นี่ก็คือบาปของการบิดเบือนความจริง เพื่อปกปิดความผิดของตัวเองนะครับ เป็นบาปครั้งที่5ของดาวิดนะครับ จากนั้นดาวิดก็รับนางบับเชบามาเป็นมเหสี เพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนใจดีมีเมตตาต่อครอบครัวของอูลีอา โดยรับอุปถัมภ์หญิงม่ายที่ชื่อบับเชบา ซึ่งสามีตายในสนามรบ นี่ก็คือบาปของการสร้างภาพเอาความดีความชอบใส่ตัว เป็นบาปครั้งที่6ของดาวิดนะครับ ประชาชนก็ไม่มีใครรู้ความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้เลย แล้วต่างก็ล้วนชื่นชมดาวิด เพราะเห็นว่าเขามีจิตใจดีงามที่รับเอาหญิงม่ายเมียของลูกน้องมาอุปถัมภ์ แถมยังแต่งตั้งให้เป็นมเหสีอีกด้วย ลูกน้องดาวิดก็ล้วนชื่นชมยกย่อง ที่เขาเอาใจใส่ดูแลครอบครัว ของลูกน้องเป็นอย่างดี ถึงกับรับเอาหญิงม่ายของลูกน้องมาเป็นเมีย เพราะว่าอะไรครับ เพราะสังคมชาวยิวสมัยนั้นถือว่าการรับเอาหญิงม่ายคนอื่นมาเป็นเมีย จะใช้กันเฉพาะในหมู่ญาติพี่น้องเท่านั้น ตัวอย่างเช่น โบอาส รับเอาหญิงม่ายนางรูธมาอุปถัมภ์เป็นเมีย ก็เพราะเป็นญาติห่างๆกันนะครับ นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีงามของชาวยิว สังคมชาวยิว จึงเห็นว่าดาวิดให้เกียรติครอบครัว ของอูริอามากๆ ที่ ถึงกับยก ระดับเหมือนกับว่าเป็นญาติของตน จึงรับหญิงม่ายบัตเชบา มาอุปถัมภ์เป็นเมียตนเอง ทั้งๆที่อูริอาไม่ใช่ชาวยิวนะครับ แต่เป็นชาวฮิตไท การทำแบบนี้ก็ยิ่งทำให้สังคมยกย่องดาวิดนะครับ พี่น้องครับดาวิดทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆครั้งติดๆกันโดยไม่มีใครรู้เลย แถมทุกคนต่างก็ยกย่องชื่นชม พฤติกรรมของดาวิดซะอีก ดาวิดก็หลงคิดว่า ตัวเองคงจะลอยนวลสบายๆแล้ว แถมได้สาวสวยมาเป็นเมียอีกด้วย เขาคงคิดในใจว่าพระเจ้ากำลังอวยพรเขา พี่น้องที่รักครับ คุณรู้ไหมครับว่า มีคริสเตียนบางคนนะครับทำบาปแล้ว แต่กลับได้ดิบได้ดี มั่งคั่งร่ำรวย หรือได้รับอะไรดีๆเข้ามา แล้วกลับหลงคิดไปว่าพระเจ้ากำลังอวยพรเขา ตัวอย่างเช่น บางคนก็แอบมีส่วนขายยาเสพติด แล้วก็ร่ำรวยมหาศาล ในใจก็นึกไปว่าพระเจ้ากำลังอวยพรเขา โดยไม่ได้สำนึกผิดในบาปเลย เพราะห่างพระเจ้ามากๆ คนแบบนี้ก็มีจริงๆนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะเขายังไม่ได้ถูกลงโทษตีสอนจากพระเจ้าไงล่ะครับ เขาจึงเข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้ากำลังอวยพรเขา คราวนี้เรามาต่อนะครับ เมื่อพระเจ้าเห็นว่าดาวิดถลำลึกในบาปแล้ว แต่ยังไม่รู้สึกตัวอีก พระเจ้าก็เสียพระทัยมากนะครับ เพราะอุตส่าห์ปั้นมากับมือ จนมาเป็นถึงกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้ว แต่พระเจ้าก็ยังมีเมตตาไม่ลงโทษดาวิดทันที โดย ใช้ผู้เผยพระวจนะที่ชื่อนาธัน มาเตือนสติดาวิดนะครับ นาธัน ก็กลัวกษัตริย์ไม่พอใจนะครับ จึงแต่งนิทานเรื่องหนึ่ง มาเล่าให้ดาวิดฟัง จะได้ดูปฏิกิริยาว่า ดาวิดจะคิดยังไงกับนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นนิทานที่พูดถึงคนรวยกับคนจน ในเมืองแห่งหนึ่ง คนรวยก็รวยมากมีฝูงแกะหลายพันตัว ส่วนคนจน ก็มีลูกแกะอยู่แค่ตัวเดียวแล้วเขาก็รักมันมาก เลี้ยงดูอย่างดีราวกับลูกของเขาเองเลย อยู่มาวันหนึ่ง มีเพื่อนฝูง มาเยี่ยมคนรวยนะครับ เป็นเพื่อนของคนรวย แล้วก็ตามธรรมเนียมชาวยิวจะต้องเลี้ยงต้อนรับแขกที่มาเยือน แต่เขาก็เสียดายแกะของเขา ไม่อยากจะเอามาเลี้ยงแขก จึงไปเอาแกะของคนจน ที่มีอยู่เพียงตัวเดียวมาฆ่า แล้วก็มาเลี้ยงฉลองให้เพื่อนฝูงของเขา พอดาวิดได้ฟังเรื่องนี้แล้ว เขาก็โกรธจัด ร้องตะโกนว่า ไอ้เจ้าคนรวยคนนี้ช่างชั่วช้าซะจริง สมควรตายจริงๆเลย และจะต้องชดใช้แกะคืน4 เท่าด้วย เพราะมันช่างเป็นคนแล้งน้ำใจอะไรขนาดนี้ พอนาธัน หยั่งเชิงดาวิดด้วยนิทานเรื่องนี้แล้วเห็นว่าได้ผล นาธันจึงพูดขึ้นว่า ท่านกษัตริย์ก็คือคนรวยคนนั้นแหละครับ แล้วนาธันก็อ้างพระวจนะพระเจ้ากล่าวต่อไปว่า พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ดังนี้ ท่านกษัตริย์ดาวิด ไป แอบหลับนอนกับเมียอูริอา ที่ชื่อนางบับเชบา แถมยัง วางแผนฆ่าอูริอาตายอีกด้วย แล้วก็ยึดเอาเมียเขามาเป็นเมียตัวเอง พระเจ้ากล่าวว่า เจ้าไม่ยำเกรงเราซะเลย กล้าทำสิ่งที่ชั่วร้ายสุดๆต่อหน้าต่อตาเรา คิดว่าใครไม่รู้ละสิ แต่เราเป็นพระเจ้า เรารู้ทุกสิ่งที่เจ้ากระทำ เราเอาเจ้าออกมาจากทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะ เราเจิมตั้งเจ้าเป็นกษัตริย์ เราปกป้องเจ้าให้รอดตายจากซาอูล เรายกครัวเรือนของนายเจ้าให้แก่เจ้า เรายกเหล่า บรรดาเมียของนายเจ้าให้อยู่ในอ้อมกอดของเจ้า เรายกอาณาจักรอิสราเอลและยูดาห์ให้แก่เจ้า และ หากทั้งหมดนี้ยังน้อยไป เราก็ จะให้เจ้าได้มากกว่านี้อีก แต่เหตุใด เจ้าเหยียดหยามเรา ลบหลู่เกียรติเรา กล้าทำสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดต่อหน้าต่อตาเรา เราจะ ดลบันดาลให้ คนในครัวเรือนของเจ้าเอง นำหายนะมาสู่เจ้า เราจะยกเมียของเจ้าไปเป็นเมียคนอื่น ต่อหน้าต่อตาเจ้า เขาจะหลับนอนกับเมียเจ้า กลางวันแสกๆ เจ้าทำในที่ลับไม่มีใครรู้ แต่เราจะให้เหตุการณ์หายนะนี้เกิดขึ้นในที่แจ้ง ต่อหน้า อิสราเอลทั้งปวง เอาละครับพี่น้อง เราจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวิดนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปชั่วขณะแล้วใคร่ครวญเรื่องราวทั้งหมด พร้อมอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกเหตุใดดาวิดทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง อย่างน่าสะอิดสะเอียนในสายตาพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ลงโทษตีสอนดาวิดทันที เหตุใดพระเจ้าต้องส่งผู้เผยพระวจนะนาธัน มาพูดเตือน ประเด็นที่สอง เหตุใดผู้เผยพระวจนะนาธัน ก็ไม่เตือนทันที แต่กลับเอาแต่เล่านิทานให้ดาวิดฟังซะก่อน ให้คุณหยุดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเลม่าอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลม่าที่ผมได้รับก็คือ ประเด็นแรก ดาวิดทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เพื่อพยายามที่จะปกปิดความผิดบาปของตน แต่พระเจ้าก็ยังไม่ลงโทษทันที โดยให้ผู้เผยพระวจนะมาเตือนก่อน ตรงนี้ก็สะท้อนถึง อะไรครับ มันก็สะท้อนถึงน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้านะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ในสดุดีบทที่ 145 ข้อ 8 ที่กล่าวว่า พระเจ้าทรงมีพระคุณพระเมตตา พระองค์ทรงกลิ้วช้าและเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่มั่นคง เห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้าของเราเต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาและกลิ้วช้านะครับ นี่เป็นพระลักษณะโดดเด่นของพระเจ้า พระองค์จึงไม่ลงโทษดาวิดทันทีทันใด ตั้งแต่ในวันที่เขาทำบาปนะครับ และ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งใน2เปโตรบทที่3ข้อ9ที่กล่าวว่า พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ เพราะเห็นแก่เรามาช้านาน เพราะพระองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลย เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกพระลักษณะหนึ่งของพระเจ้านะครับ พ่อในสวรรค์ของเรามีความอดทนอดกลั้นต่อบาปของเรามากนะครับ เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น ไม่ต้องการให้เราคนใดคนหนึ่งที่เป็นลูกของพระองค์ จะต้องมีชีวิตที่พินาศจากความบาปเลย แต่ พระเจ้าแม้จะอุดมด้วยพระคุณและความเมตตา แม้จะกลิ้วช้า แม้จะอดทนอดกลั้น ต่อความบาปของเรา ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออะไรล่ะครับ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่2ข้อ4ว่า หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาคุณอันอุดม ความอดกลั้นพระทัย และความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่า พระกรุณาคุณของพระเจ้านั้น มุ่งที่จะชักนำให้ท่านสำนึกผิดและกลับใจใหม่ เห็นไหมครับพี่น้อง สาเหตุที่พระเจ้ายังไม่ลงโทษดาวิดทันทีตั้งแต่วันที่เขาทำบาป แต่อดทนอดกลั้นไว้ก่อน ก็เพราะต้องการที่จะ ให้โอกาสดาวิดสำนึกผิดและกลับใจใหม่ก่อนนั่นเองแหละครับ คุณรู้ไหมครับว่าเวลาเราห่างเหินพระเจ้ามากๆและก็ ทำบาปอะไรไปซ้ำแล้วซ้ำอีก พระเจ้าเฝ้ามองดูเรา ด้วยความเสียพระทัยนะครับ และก็อดทนอดกลั้นต่อเรา จึงไม่ลงโทษเราทันที เพราะรอให้เราสำนึกผิดและกลับใจซะก่อน พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคริสเตียนเราทุกคน จะพยายามทุกวิถีทาง ที่จะทำให้เราสำนึกผิดและกลับใจนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่พินาศด้วยบาปของเรา แต่เมื่อดาวิดไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองทำบาปร้ายแรงต่อหน้าต่อตาพระเจ้า พระองค์จึงต้องส่งผู้เผยพระวจนะนาธัน มาเตือนสตินะครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่สอง เหตุใดผู้เผยพระวจนะนาธัน ไม่เตือนสติดาวิดทันที แต่กลับเอาแต่เล่านิทานให้ดาวิดฟังซะก่อน ตรงนี้ก็ เลม่าที่ผมได้รับก็คือ เป็นการสะท้อนถึง การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจะต้องมีสติปัญญานะครับ การไปเตือนในเรื่องความบาป ของพี่น้องคนอื่นๆตรงๆตรงๆ โดยเฉพาะ ถ้าเขาเป็นถึงกษัตริย์ซึ่งไม่มีใครกล้าแตะ อาจจะโดนตัดหัวได้ง่ายๆนะครับ คุณยังจำยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้ไหมครับ เขาเป็นคนที่พูดจาโต้งๆขวานผ่าซาก แล้วก็ไปเตือนสติ วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เฮโรด ที่ทำบาปด้วยการรับนางเฮโรเดียส พระชายาของเจ้าชายฟิลิปซึ่งเป็นน้องชาย มาเป็นมเหสีของตน นางเฮโรเดียสจึงแค้นและพยาบาทยอนมาก และก็เมื่อมีโอกาสก็ได้ขอให้กษัตริย์เฮโรดตัดหัวของยอน เป็นของขวัญให้กับลูกสาว ตามที่กษัตริย์เฮโรดเอ่ยปากว่า ลูกสาวเขาขออะไรก็จะให้ เธอก็ขอหัวของยอนไงล่ะครับ ปรากฏในมาระโกบทที่ 6 นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง การเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ถ้าเราไปมองเห็นความผิดบาปของพี่น้องคนใด มันก็ไม่ใช่ไปพูด ว่ากันเตือนกันโต้งๆแบบไม่ฉลาดนะครับ ไม่ใช่ไปพูดแบบขวานผ่าซาก เหมือนกับท่านยอห์นผู้ให้บัพติศมา คือเราจะต้องฉลาดและด้วยการอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าซะก่อนนะครับ และก็ขอการเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าด้วย แล้วจึงไปเตือนสติเขานะครับ โดยเฉพาะถ้าจะต้องไปเตือนคนที่เป็นเจ้านายของคุณ ก็ยิ่งต้องใช้สติปัญญาอย่างมากก่อนจะพูดจะ จาอะไรออกไปนะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ทำบาปแล้วก็ไม่ยอมรับ ผิดเอาง่ายๆหรอกนะครับ แล้วก็มีแต่ผ่านจะโกรธเราทั้งๆที่เราหวังดีต่อเขาจริงไหมครับพี่น้อง ดังนั้น ผู้เผยพระวจนะนาธันแม้จะเป็น คนของพระเจ้าที่ ดาวิดให้เกียรติ แต่ ว่าความบาปครั้งนี้ของดาวิดมันร้ายแรง จู่ๆจะไปพูดเตือนกันตรงๆ นาธันก็คงกลัวจะโดนตัดหัวไงล่ะครับ เขาจึงต้องไปเล่านิทานให้ฟังซะก่อน เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกัน โดยพิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข1ถ้าคุณเคยทำบาปแล้วปรากฏว่า ไม่เป็นอะไรเลย ไม่โดนพระเจ้าตีสอนลงโทษอะไรเลย แถมอะไรอะไรก็ ดูดีไปซะหมด จนหลงคิดไปว่าพระเจ้ากำลังอวยพรคุณซะอีก แต่มารู้ตัวอีกทีก็กำลังจะพินาศซะแล้ว เพราะห่างจากพระเจ้าจึงไม่ได้ยินเสียงเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้หรือกำลังเป็นอยู่ พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณทำบาปแล้ว ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่สำนึกผิดและกลับใจทันทีที่ทำบาป ไม่ไวต่อความผิดบาปที่ทำ จนพระเจ้า จะต้องใช้คนอื่นมาพูดเตือนสติคุณ แบบเดียวกับที่พระเจ้าต้องใช้ผู้เผยพระวจนะนาธัน มาพูดเตือนสติดาวิด ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้หรือกำลังเป็นอยู่ พิมพ์เลข2นะครับ เอาละครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวคุยกับพระเจ้ากันต่อนะครับ มา ดูว่าแล้วพระเจ้าทำอย่างไรกับดาวิดต่อไป ดาวิด เองก็ โกรธนาธันหรือไม่ หรือเขาสำนึกผิดและกลับใจ และ ผลลัพธ์ของความบาปที่เขาทำลงไป มีผลลงเอยอย่างไร อย่าพลาดนะครับ เพื่อคุณจะได้หยั่งรู้ถึง น้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณ ในการก้าวไปสู่ความสำเร็จระดับสูง ในแบบที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดแชร์ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณ ให้ได้ติดตามรับฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร